บ่เข้า แก้วไปน้ำเขา
นี่คือดังแค่นั้น
ฮัดบ่แน่นเฮ้ย
ติดบ่เลย
กุญแจเดี๋ยวขึ้นมาดอก อันนั้นอยู่ไส เลข 4 นะพ่อ เออ เดี๋ยวจะลงมาแล้ว เลข 4 อยู่แค่นั้น เขาซื้อมาแล้วเฮียแล้ว
น้ำแป้นนะ น้ำแป้น ไปซื้อเลข 4 เลย พ่อเขาไม่ได้ มันบ่เข้าไปคนใหม่ก่อน
ถอดบ่ได้ ตัวนั้นแฮงเต็ก บ่เข้า เลข 4 อยู่หม่องใดนะพ่อ เออ แป้นเทิงบ่ แป้นเทิงหม่องใดนะ โอเค นี่ขึ้นไปเอาก่อน อันนี้แบบนี้ไวกว่าเนาะ เออ ค่อย บ่โดน ค่อยเกี่ยวไป แม่เปิดให้แน่ ขึ้นไปเอานั่งก่อน เปิดให้แน่ เบอร์ยังกุญแจนะ เบอร์ยังกุญแจนะ
มันบ่เข้า มา มา มา
เออ เลข 4 เด้ค่ะ เอาเบอร์ยัง
เอาเลข 4 กู
ยังไม่ตัดจักเทื่อว่าปีนี้น่ะ
งานแรกก็นี่
เออ
มันอันนี้โดยเฉพาะอยู่แล้วของกูตัวนั้นน่ะ เลข 4 นั่นน่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวจะเพาะ
เอ้า บักอันสี่เหลี่ยมได้
ขึ้นเขากินแนะนำ
โอ้ยเนาะ
เอ้า
น่ะเห็นบ่นี่มันบ่เข้า
บ่เข้าเนาะ
เข้าไปมันเข้ามันก็ตัด
ป้าจะมันเนี่ย
โอ้ มัดปั่นสิเป็นหยัง
บ่ได้ไปไม่ได้เขามัด
ครับ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาว หรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตู้คำปันสุข พี่น้องเอ๋ยเนาะครับนะ มาพบมาเจอมื้อนี้พี่น้อง บรรยากาศคือสีแปลกๆ คือสีลมเย็นๆ หนาวๆ เนาะ อ่ะ บรรยากาศอยู่เลยพี่น้องนี่ ตอนนี้ตู้คำอยู่นานะครับนะ ตู้คำขึ้นมาได้สองมื้อนี้เนาะ กะมื้อเช้านี้ก็แวะไปเยี่ยมไปยามทักทายสำบายดีทางน้องมะนาวพี่น้อง น้องเพิ่นก็อาการดีขึ้น สดใสแจ่มใส หน้าตาแบบดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น รู้จักความอยู่พี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็ได้แต่ผ้าถุงกับขนมไปฝากเพิ่นพี่น้องเอ๋ย และมื้อนี้พี่น้อง ตู้คำมีหยังมื้อนี้เนาะ มาฝากมา ให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ตู้คำสิพา FC พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งข้าว เกี่ยวข้าวเนาะ และที่ขาดบ่ได้พี่น้อง บ่ว่าอยู่ไสเวลาใดตอนใดเนาะ ตู้คำกับตู้สีพี่น้อง มื้อนี้ตู้สีเพิ่นมาฮอดนาเนาะ ทางยากปานใดก็บุกเบิกมาพี่น้องเอ้ย ฮักแพงแบ่งปัน เพิ่นสิมาตัดข้าวมื้อนี้ เอ้า ทุกคน FC ตัดข้าว งงบ่พี่น้อง ตัดข้าวนี่คือใช้หยังตัดเนาะ ปกติเขามีแต่เกี่ยวข้าวเนาะ แต่ว่าเกี่ยวตู้คำก็ซื้อมาแล้วนี่พี่น้อง แต่เกี่ยวนี่ตู้คำซื้อมาสามอันเนาะพี่น้องเนาะ นี่สามอัน แต่ถ้าว่ายังบ่มีเจ้าของสองอันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ถ้าว่าผู้ใดเนาะอยากสนใจมาซอยตู้คำก็มาได้เด้อพี่น้อง <laughs> เป็ดตู้คำก็หลายอยู่นะนี่ เลี้ยงนี่เนาะ ไก่ก็มีพี่น้อง อยากกินต้มไก่จัดให้พี่น้อง ยังเสือขาดบ่นี่ อยากกินต้มไก่จัดให้พี่น้องเอ้ย อยากกินงัวจัดให้เนาะ อยากกินแจ่วจัดให้ ส่วนมากที่จัดแต่แจ่วให้กินพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อ่ะ บ่เป็นหยัง ไป ตู้สีก็เตรียมเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าว ก่อนไปกับพี่น้องขอเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ตู้คำและตู้สีนี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นช่องน้อยๆ เด็กผู้ชายตาดำๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่มีความใฝ่ฝัน อยากมีบ้านมีรถมีเงินคือหมู่เนาะ ก็สู้ สู้พี่น้อง สู้อีหลีรอ สู้จนหลอนนี่รอพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็มาเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าตู้คำเว้าบ่ม่วนเนาะ ผิดพลาดประการใดพี่น้องเอ้ย ก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง ไป let's go ลุย ลุย let's go เลยพี่น้อง นี่ครับ ภาพมาเลยพี่น้องเบิ่งนี่ เป็นจังได เป็นจังไดพี่น้อง ไดพี่น้องนี่เป็นจังได บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะ ต่างกันบ่กับอยู่กรุงเทพเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ เอ้าพี่น้อง สำบายดี พระเอก พระเอกของช่อง
สบายดีตู้คำ เออ
คือเก่า คิดถึง คือเก่าคือเดิมเนาะเอา
แล้ว คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย มาพบพ้อกันคือเก่า
คือเก่า หม่องเก่าหม่องเดิม เป็นได้เรียบร้อยเลย
เรียบร้อย
นี่พี่น้อง
พร้อม
ตู้สีเฮ็ดเป็นเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ตู้คำยังบ่ได้เป็นสำเนาได้ นี่เนาะ มัน อันนี้คือสิไปตัดข้าวแล้วเบิ่ง แต่ว่าตู้คำยังงงว่ามันซี้ขึ้นนี่พี่น้อง มันซี้ขึ้นเทิงฟ้าพุ้นได้นี่นะเนาะ
ลงเนาะ
ฮะ
ลง
ยังลงลงลงเด้ย
ไกลนะ
ถ่ายคลิปลงน้ำนี่
เออ
เออ
ไกลนะ
ใช้ลองเห็นดูฮะ ลองเห็นดูฮะ บ่เฮ็ดอันนี้ยกขึ้นบางอยู่นะ พายบางอยู่มันสิเป็นไปได้นะ
เดี๋ยวติด มันก็ประมาณนี้
มันคือซี้ขึ้นนั่นน่ะ
เออ
โอ้ย
บ่ต้องงง
เบิ่งพี่น้อง เออ เฮาสิกวบลงแม่นบ่
เอ้ย
ไปพี่น้องลุยไปเบิ่งฝีมือตู้สีบาดนี้เนาะ ไป
ไปครับ
ครับ เอายังไง
เอาลุก
บูย่างลงนี่เด้
ไป
โอ้ย ใกล้ๆ นะ นี่ขี่รถลงอยู่ เกี่ยว
เอาเอ็มเลย
ผู้คำหิวลงเลย เกี่ยวอันหนึ่ง
เอาหนึ่งบ่
เออ ถือลงมาก็ได้สิ ถือมาโดดเผื่อคนย่างมาเอิ้นเขาเกี่ยวซอย <laughs> ไปพี่น้องเอ้ย เบิ่งเถียงเด้อ โอ้ ฮัลโหล ใช่พี่น้องเบิ่ง พาไปเบิ่งกัน ทักทายสบายดีสมรักก่อน เผื่อ FC คิดฮอดเนาะ ซื้อแนวระบายสีมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย อ้าว สบายดี นัก
สบายดี
ทีมงานผีก้อยพี่น้อง ผู้ซื้อระบายสีเนาะ ผู้ป้อมากระทุนข้องคอผู้น่ะนี่กันเนาะ <laughs> ใช้ไผวาดนั่นน่ะ ไผแต้มนั่นน่ะ เมียคือใส่สีดำน่ะ คนใครเนี่ย สบายดีครับ
สบายดีดุ
สวัสดีครับ คุณเป็นใครครับนี่
อะไร
อะไรนะ
อะไร
ระบายสี เอาแม่นี่ เอาระบายสี เอา แล้วลุงลงไปเกี่ยวข้าวก่อนเด้อ เบิ่งเถียงเด้อ เด้อ มีนะ <laughs> เอาสบายดีทุกคน ละ สบายดี ฮะ เดี๋ยวลงไปถามแล้วก่อน จะเอาไว้ใส่ เดี๋ยวขึ้นมาเอา ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนำเลยมื้อนี้ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ กะมีตู้สีมาซอยเนาะ ตัดข้าวมื้อนี้ แล้วกะมีหมู่ กะคนที่เคยไปนำเลยเนาะ กะที่ FC เคยถามว่าชื่อคำคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ กะเป็นหมู่กันตั้งแต่พุ้นแหละพี่น้อง สมัยพระเจ้าตากสินพุ้นแหละเนาะ <laughs> เออ เพราะว่าอัน เพิ่นเคยมีช่องเด้ ตอนนั้นเคยไปเนาะ FC ก็ถาม เอ้า ชื่อคำคือกันว่าซั่น แม่นเนาะ เพิ่นก็ลงไปก่อนนั่นแหละผู้ เพิ่นหิ้วกระติกหิ้วหยังลงไป หิ้วเอ็มร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งตู้คำกับตู้สีบัดยังเฮ็ดอันนี้อยู่ ตอนแรกตู้สีบัดอยากขี่รถลงเลยเพิ่นว่าเนาะ ขี่ลงก็ได้พี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดทีเดียวเด้ ไฮ่นาใหญ่ไฮ่ใหญ่เนาะ มันก็ขี่ลงไปได้เลย หมากหุ่งก็เต็มสวนผู้พี่น้องเอ้ย บ้านนี้นะ ต้องห่วง ตอนอยากตำนี่ตัวช่วงนั้นบ่มีหมากหุ่ง ปิดก่อนพี่น้อง ปิดก่อน บ่ได้ งัวเขาไปกินข้าวเด้ โอ้ย น้ำมันพี่น้องเอ้ย มาลงมาเบิดคุตุกดีดอกเนาะพี่น้อง ข้าวเป็นจังได๋พี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย ข้าวเนาะ ถ้าผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ สนใจอยากรับจ้างเกี่ยวข้าวเกี่ยวนา มานาตู้คำได้เด้อพี่น้อง ตู้คำจ้างพี่น้องเอ้ยเนาะ กินอยู่นอนนำพี่น้องเอ้ย วันละ 50,000 กีบเนาะ ก็ตกอยู่เท่าไหร่วะ 100 กว่าบาทบ่ <laughs> แม่นบ่ตู้สี 100 กว่าบาทแล้วเนาะ 50,000 น่ะ <laughs> เป็นจังได๋พี่น้อง แปลกหูแปลกตาบ่เนาะ ทุ่งนาบรรยากาศนี่พี่น้องพุ้นน่ะ ช่วงดำนาก็อีกแบบนึงเนาะ ช่วงนี้ก็อีกแบบนึงพี่น้องเอ้ย มันก็สิแตกต่างกัน เพราะว่ามันก็สิเข้าสู่หน้าแล้งนะบาดนี้เนาะ หน้าหนาวหั้นนะพี่น้อง น้ำมันแห้งแล้งลงไป นี่ ข้าวนาตู้คำก็นี่แหละพี่น้องเอ้ย สิบ่ได้บ่จัก 300-400 ปีนี้เนาะ โอ้ ไฮ่นี่บ่อยากงามปานใดหม่องนี่พี่น้องเอ้ย นี่ ไฮ่นี่ก็งาม ตัวสุกนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ยาก บ่ยากเนาะพี่น้อง ลมวอยวอยแท้พี่น้อง เข้าสู่เดือน 11 12 แต่ว่าน้ำในไฮ่นายังเต็มอยู่ก็มี พี่ ตัวนี้ก็แน่สิ พี่น้อง ก่อยไปเลย ตัดเลย ขึ้นมาตัดนี่ได้ไปเลย เนี่ย พี่น้อง มึงแน่เข้านะพี่น้อง ก่อยไปเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ หน้านอกได้ซะ ไฮ่หว่านบ่งามพี่น้องเอ้ย สู้หน้านอกหน้าบ่ได้น่ะ พี่น้อง งามอยู่นี่กะเนาะ ข้าว ปาตุ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย พามาเบิ่งเนาะ เบิ่งแต่อยู่ไฮ่อยู่สวน นี่พี่น้อง ข้าว คิดฮอดทุกคน น้องมะนาวก็เกี่ยวข้าวเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นว่า เออ เฮาเกี่ยวแล้วสิขึ้นไปซอยดอกเพิ่นว่า เนาะ แต่ว่าเพิ่นยังเกี่ยวนาเพิ่นอยู่เพิ่นว่า แม่นบ่งาม เฮาหว่านบ่ทันมันเนาะ บ่งามปานใด นี่แหละพี่น้อง ข้าว พุ้น จนฮอดพุ้นแหละ ฮอดฝั่งนั้นพุ้นแหละพี่น้องเอ้ยนะ เออ ยังบ่ได้เกี่ยวดอกนี่
เป็นพักเกี่ยวตัวแล้วก็ตัด
<laughs>
ตัดเกี่ยวนี่
เออกระตัดต้องเบิ้ง โอ้พี่น้องเนาะ ปอดเข่าให้นี่ ให้แรกได้นี่นะ ฮะ ตัดได้บ่ ได้นะ
ที่จะได้หมูตัดเลย
ตัดไปก่อนเช้า
ต้นไว้ลงใช่บ่
นี่หนึ่งก่อน อ้าว ผู้โอ้ย <laughs> คือมีน้ำก้อนเถอะ หากมีน้ำเลย นี่ ตัวนี้พอป่ะนี่ ทิมแบบนี้ ลองมึงลองมึง เพราะว่าน้ำยังมีอยู่พี่น้องไอ้น้องนี่ พี่น้องผู้ฟอนเข้า ได้เนาะคือคำพา มาเบิ่งบรรยากาศผู้น้ำกับพี่น้องเลย น้ำแดง ฮะ ใช่
มันบ่แห้งเนาะ
ข้าวบ่กิน
บอกชื่อไหนอัน
เออเดี๋ยวก็เอาขึ้นกินกินเอาเบิดดอก น่ะกินกินน้ำมันใส่ได้นี่ ที <laughs> อ่ะสบายดีเนาะนะครับ
สบายดี
โอเคคือจำได้ สบายดี
เจ้าก็เดิน
สบายดีคุณพ่อ
สบายดี
สบายดีคุณแม่หนุ่มผู้พี่น้องเลยเนาะ เกี่ยวเข่า
เขาจับ
จักกูได้มีบ่น่ะ
ถูกไหม
มันบ่ได้เฮาเฮ็ดได้ตัด
มันใช่
มันเข่านะมันอยู่ได้
อยู่ใน
ฮะเกี่ยวนะ เรามึงเรามึงเอา
คือบ่ชื่อยุกโป้เกี่ยวกะ
มันบ่มี
โอ้ยชื่อมาสร้างอันนี้เกี่ยวบ่ได้ฮอดหน้าได้ลุยบ่ได้น่ะ
เออก็ซื้อไหม
เท่าไหร่นี่
7,000
โอ้ยโป้
7,000บ่คือ5,000บ่
7,000
อยู่โป้ใช่
10บ่เจ็ดด้วย
เจ็ดไหน
เราว่าเจ็ดเราว่า เลอ
ยุกโป้ปานว่าอึดแท้
เงินไฟนี่น่ะ
เงินผู้เหนือผู้ เอาลองมือ
แล้วอยู่ชีได้ค่ะ
เข้าอยู่แต่บิดนี่ บ่ได้ฮอดหน้าเขาจ้ำนี่น่ะ
แล้วเป็นยังสิบ่แล้ว
มันดุยเบิด
ไม่เจอ เกี่ยวมันก่อน
เพื่อนมาท่าบ่อน โอ้แต่เก่าเราคือเอายุโป้มา
โหแล้วเอามาแต่เฮิงเลยเนาะ
เมื่อใด กูว่ายุโป้คนนะครับ
โอ้ตะกะแตนลายมา ตอนนี้เกี่ยวข้าวนะครับตอนนี้นะครับ
เกี่ยวไอ้นี่ได้ไปหาตัดตามนู่นนั่นน่ะมันก่อยก็ได้
คนเดียวสองสามอันพี่น้องเกี่ยวกันเนาะผู้ป้า ขนาดเลย
ทำให้เห็นคือแบบนี้เนี่ยคักคือดอกวังนี่มันนูนเนี่ยมันอยู่นี่น้ำมันเก็บ นี่น้ำพวก วนพื้นคันพวกมันน้ำนี่มันก็น้ำ กำลังนี่นะกูจะมีกันได้นี่มันนูนคณะข่าว ตัวนี้ก็เข่าอยู่
ลองอยู่ฮะ
เรามันจะเข่าอยู่เนาะ
ฮะ
มันหักกอมพ่นไหมว่าใช่
กองไปไหนเนี่ย
มันกอมพี่พ่นเลือกเกี่ยวอะให้มันเป็นแพทย์ออกอีกจังน้อย
โอ้เลือกไปนี่เนาะ
มันนี่ ข้อมือได้เลยเอาเจ้าตัวนี้
ไม่เคยกันได้ช่างว่าแท้
<laughs> เอามากินเลยมาเจอ
โอ้ตัวนี้ ใคร
แม่เจ้าเจ้ายังไหม เจ้าเอาเป็นจะตึงบ่ เจ้ากินยัง
ถ้าจะมาน่ะ
เย็น
เออ
ปิดเชือก
จักจัก
ถึงจักพี่น้อง
นี่คือทดลองงานแรกเนาะ
ทดลองงานแรกพี่น้องเลย ต้องคือเสียงพ่อแท้
<laughs>
โมเมนแล้วโมเมนแล้วที่
อ้าวแต่เก่ามันคือชวดเอาอ่ะ
กระชวนแนวนี่นะ
หมอไม่ได้ชวดแน่นี่ เป็นนี่บ่ชัด
ไม่ได้แล้ว
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้ว
เป็นออกด้วย ขึ้นมาก่อน
มาพี่น้องเลยเป็นยังไงลองมึง
ลองงาน
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມີຈັກສອງອັນເນາະພໍ່ ມັນມີສອງອັນເນາະ. ບໍ່ລົ້ນເຂົ້າ ບໍ່ລົ້ນເຂົ້າ. ບໍ່ເຂົ້າ ກ່ຽວໄປນຳເຮົາ.
ນີ້ຄືດັງກະແຣງ
ຮັດບໍ່ແໜ້ນເຮີ້ຍ.
ຕິດບໍ່ເລີຍ
ກຸນແຈດຽວຂຶ້ນມາດອກ. ອັນນັ້ນຢູ່ໃສ? ແທັກຊີນະພໍ່. ເອີ ດຽວຈະລົງມາແລ້ວ. ແທັກຊີຢູ່ແຄ່ນັ້ນ ເຂົາຊື້ມາແລ້ວ ເຮຍແລ້ວ.
ນ້ຳແປ້ນນະ ນ້ຳແປ້ນ ໄປຊື້ແທັກຊີໂດຍສະເພາະອັນນີ້ໄດ້ ມັນບໍ່ເຂົ້າໄປຄົນໃໝ່ກ່ອນ.
ຖອດບໍ່ໄດ້ ຕົວນັ້ນແຮງເຕັກ ບໍ່ເຂົ້າ. ແທັກຊີຢູ່ໝ່ອງໃດນະພໍ່?
ເອີ
ແປ້ນເທິງບໍ່? ແປ້ນເທິງໝ່ອງໃດນະ?
ແປ້ນເທິງອັນຊ້ອນມັນໄປ
ໂອເຄ ນີ້ຂຶ້ນໄປເອົາກ່ອນ. ອັນນີ້ແບບນີ້ໄວກວ່າເນາະ.
เออ ค่อย
โดนแท้นี่
บ่โดน ค่อยเกี่ยวไป แม่เปิดให้แน่ ขึ้นไปเอานั่งก่อน เปิดให้แน่ เบอร์ยังกุญแจนะ เบอร์ยังกุญแจนะ
มันบ่เข้า
รถมา มา มา มา
เออ เลข 4 เด้อค่ะ เอาเบอร์ยัง
เอาเลข 4 คือน้ำพร
ยังไม่ตัดจะเถื่อว่าปีนี้น่ะ
งานแรกก็นี่
เออ
มันผล มันอันนี้โดยเฉพาะอยู่แล้วของกูตัวนั้นน่ะ เลข 4 นั่นน่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวจะเพาะ
เอา บักอันสี่เหลี่ยมมันได้
เออ ขึ้นเขากินแนะนำ
โอ้ย เนาะ
เอา เขาบอกว่ามันอยาก
น่าเห็นบ่ มันบ่เข้า
บ่เข้าเนาะ
เข้าไปมันเข้ามันก็ตัด
ป้าจะมันเนี่ย
โอ้ มัดปันสิเป็นหยัง
แล้วไปเวลาเขามัดอะไร
มัดปันเขาฮุบเขาฮุบเขาแล้ว
เขาให้ตาย พวกนั้นได้ พวกนั้นเขาตัดได้
แล้วก็บอกเขาว่าเกี้ยวสิดอก บ่ได้ปั่นสิดอก
เขาเบิ่งเขาฮู้เนาะ
<laughs> พอตัวเขาได้ติ
ธรรมดา
พอดีขี่รถลงมาแล้วบัดนี้
ผู้ลางคนเขาตัดจนเชี่ยขี้ดินว่ามันแบบ
ธรรมดาแล้วครับ อยู่ที่คนตัดเนาะ
จำได้ของปุ๋ยทองตัด
เบิ่งคือไปเอากุญแจก่อนพี่น้องเอ้ย ย่างขึ้นอีกแล้วนี่ พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวดูข้ามขึ้นไปเอาเลข 4 ด้วยกุญแจก่อนพี่น้อง มาผลเครื่องก่อนเนาะ โอเคอยู่ เอา ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนพี่น้อง เบิดทุกคนทุกท่านนะครับนะ ที่เข้ามารับชมเนาะ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไปพี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับพ่อแม่พี่น้องคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวตู้คำขึ้นไปเอากุญแจก่อนพี่น้องเอ้ย ตู้สีว่ามันขันเจาะโพดเนาะ ขันเจาะแต่มันหากับเหล็กพี่น้องเอ้ย หากับเหล็กแล้วก็มันบ่เข้า จะได้กะจั่งมาชมกันใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้กะตู้คำก็คือสิขอตัวกล่าวคำว่า สบายดีและสวัสดีเนาะ อยู่ดีมีสุข อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคนพี่น้องเอ้ย